ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่นะคะ ค่ะเป็นผ้าเข้าใหม่ค่ะงานค่ะเป็นงานหลุดจำนำนะคะ ค่ะผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะสวยค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกนะคะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะเป็นราคาที่ถูกมากนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะเป็นลายสีขอนะคะพื้นผ้าสีแดงค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะเป็นงานเข้าใหม่นะคะ ค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะสามตะกอทอมือค่ะสวยดูดีดูเด่นมากค่ะใส่ออกบุญออกงานก็สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเป็นค่ะเป็นลายดอกกระเจียวนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ สวยดูดีดูเด่นมากค่ะสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะเป็นงานสามตะกอค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ ราคานี้พอเป็นของขวัญของฝากได้นะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนี้ค่ะ ค่ะพอเป็นของขวัญของฝากค่ะ ค่ะพอเอื้อมมือถึงนะคะเป็นดอกกระเจียวค่ะลายดอกกระเจียวนะคะ ค่ะพื้นผ้าสีเม็ดมะขามค่ะ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่ง ให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะนี่ก็ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะเป็นลายดอกมะเขือปากกาต๊อปค่ะ ค่ะราคานี้เป็นราคาผ้าหลุดจำนำค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่ชัดเจนนะคะ คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะเพราะว่า กล้องของคุณแม่ก็เป็นกล้องรุ่นสมัย สมัยเก่าสมัยโบราณค่ะ <laughs> คนเก่าคนโบราณค่ะใช้ iPhone iPad ไม่เป็นค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะลายดอกมะเขือปากกาต๊อปค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดค่ะคุณแม่ตัดภาพเร็วแบบนี้ก็ คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรค่ะ ถ้าทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานเราทำให้ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์นะคะ ค่ะคุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเขาเรียกว่าลายขอทะเลบนดอกแก้วค่ะ นี่ก็สวยค่ะ หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาท ดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะลายใหม่นะคะเป็นลายดอกค่ะลายดอกมะลิค่ะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีเม็ดมะขามเข้มค่ะมะขามแก่นะคะ ค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะเป็นลายเก่าลายโบราณนะคะสวยนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้า หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเป็นสีเขียวค่ะเขียวยอดตองนะคะ สวยดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางดูดีดูเด่นมากค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับเป็นของฝากของขวัญนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะผ้าหลุดจำนำราคาจะย่อมเยานะคะ ค่ะมีแต่ลายสวยๆนะคะของเข้าวันนี้ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ สวยดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ เป็นลายหมี่ขั้นนะคะ ค่ะหมี่ขั้นแบบคล้ายๆกันกับหมี่โฮนนั่นแหละค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ คือเหมือนกันกับหมี่โฮนเลยนะคะ ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ คุณแม่แว่นตาก็ไม่รู้ว่าไว้ตรงไหนวันแต่ละวันหาแต่แว่นตา หาแต่แว่นตา อ่า วันตัวนี้ก็ขาหักอ่ะ คุณแม่ก็ใส่ไป ตั้งแต่ก่อนคุณแม่กินถอดแว่นตาไม่ได้นะคะ ตั้งแต่คุณแม่มากินข้าวอันนี้ค่ะ ข้าวกล้องค่ะ เป็นข้าวกล้อง ข้าวกล้องงาดำค่ะ ค่ะ สายตาของคุณแม่ใส่แว่นได้ไอไม่ไม่ วางแว่นได้นะคะ แต่ก่อนถอดแว่นไม่ได้นะคะ ค่ะ คุณแม่มากินข้าวกล้องค่ะ ถ้าสนใจกับคุณแม่ก็โทรมาได้ค่ะ เป็นข้าวค่ะ มีแต่หัวข้าวทั้งนั้นไม่ใช่ยาค่ะ เขาบอกว่ากินข้าวให้เป็นยาข้าวงอกค่ะ คุณแม่ทานข้าวงอกค่ะ มันจะมีงาดำหอมนิลมีข้าวหอมนิลค่ะ งาดำแล้วก็มี ข้าวงาข้าวหอมนิลข้าว ข้าวข้าวแดง ข้าวมะลิแดง ข้าว มันมีหกสายพันธุ์ข้าวค่ะ ค่ะ แล้วข้าวบดค่ะ แม่ชงกินตอนเช้าแต่ก่อนถอดแว่นไม่ได้ค่ะ มองหน้าคนแบบนี้ไม่ชัดมองไม่เห็น เดี๋ยวนี้แม่ถอดแว่นได้ค่ะ กินข้าวพวกนี้ค่ะ มันเป็น มันมีและมีงาดำผสมค่ะ ค่ะ กินข้าวให้เป็นยาค่ะ คุณแม่กิน ห่อละร้อยแปดสิบบาทค่ะ ชงกินได้นานค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ หมายเลขเกตก็สวยค่ะ ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ แต่ก่อนมองหน้าคนไปแบบนี้มองไม่เห็นหรอก มองมองไม่รู้เรื่องค่ะ เดี๋ยวนี้มองชัดเจนไปตรงไหนก็ชัดเจนตั้งแต่กินข้าวพวกนี้ค่ะ กินข้าวให้เป็นยา ค่ะ อันนี้หก อันนี้ห้าตะกอนะคะ หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ เป็นผ้าห้าตะกอค่ะ ช่องทางน้ำไหลค่ะ ห้าตะกอค่ะ ช่องทางน้ำไหลนะคะ มีผืนเดียวติดอยู่นะสวยนะคะ ค่ะ มันจะปนกันมาค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ เป็นผ้าห้าตะกอ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ห้าตะกอนะคะ ค่ะ เป็นลายลูกแก้วค่ะ นะคะ มองใกล้ๆค่ะ ค่ะเป็นลายลูกแก้วค่ะผ้าห้าตะกอลายลูกแก้วพันสี่ไม่พันพันหกไม่มีนะคะคุณแม่อย่า error เรื่อยนะ เดี๋ยวงานผิดพลาดไปนี้ก็โดนลูกค้าว่าอีกค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ ดูดีดูเด่นผ้าผืนนี้อาบน้ำยานะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทผ้าสามตะกอทอมือค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ อ่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะผืนนี้ค่ะผืนนี้อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาเรียกว่าขอนี้ค่ะ พญานาคค่ะพญานาคงอนกัน ค่ะสวยนะคะ สนใจเบอร์ไหนก็โทรทักเข้ามาค่ะ โทรทักโทรแจ้งค่ะ สนใจเบอร์ไหนนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะนี่ก็สวยนะคะดูดีดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ
ขายดีผักออนไลน์เนาะ
ขายในออนไลน์คุณตา ขายของในออนไลน์ค่ะ คุณตา บอกให้นาง
ได้หัวเด็กหน่อย อยู่ทางไหน
เขาไปส่งของ
อ๋อ
ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะลายนี้ก็ลายดอกแก้วค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอ ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะนี่ก็ลายสวยมากค่ะลายดอกกระเจียวค่ะ พื้นผ้าเป็นสีออกสีม่วงสีม่วงสีกรมนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยค่ะลายดอกกระเจียวนี่สวยค่ะ ค่ะมองทีไรสวยทุกทีค่ะ ลายดอกกระเจียวสวยค่ะ ค่ะนี่ก็สวยนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ นี่ก็เป็นลายสีขอค่ะพื้นผ้าเป็นออกสี สีขาวดำนั่นแหละค่ะลายค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทหนามากค่ะ ค่ะลายสีขอค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ผ้าสามตะกอความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ใส่ออกงานขาวดำก็สวยนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ลายสีขอค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาท ค่ะ ผืนนี้ก็ ผืนนี้ก็เป็น ค่ะ เป็นลายดอก ดอกพิกุลค่ะ เป็นสีฟ้าใสค่ะ ลายดอกพิกุลนะคะ ค่ะ เป็นผืนเล็กๆค่ะ ลายดอกพิกุลค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้คุณยายนะคะ ค่ะ ช่วยคุณแม่ค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ขายของทุกวันนี้ตึงตัวมากเลยค่ะ ค่ะ ตึงตัวค่ะ วันละผืนก็ยังไม่ได้เลยค่ะ ผ้ามีแต่สวยๆค่ะ แต่ว่า กำไรนิดเดียวค่ะ
เออติดตามคุณว่าซั่นผู้ใดอีกนี่
ค่ะ เป็นลายดอกพิกุลนะคะ สีฟ้าใสค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดค่ะ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพาคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ